สวัสดีครับผม MyGamer เข้าสู่ช่วง Granadoespada Story วันนี้เราจะมาพูดถึงทวีปโอเปอร์เซีย การล่มสลายของอิลิเซียกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ปีศักราชที่ สี่สิบ หลังการต่อสู้กับลัทธิสตาร์ตาวิตา ไวโอเลนเซียที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ต่างๆในดินแดนอิลิเซีย ดินแดนที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในทวีปโอเปอร์เซีย ทว่าไวโอเลนเซียที่ในตอนนั้นต้องการจะคืนชีพเทพเจ้าโบราณ เพราะคิดว่านั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องทำให้ผู้คนบางกลุ่มเริ่มไม่เห็นด้วย และออกจากประเทศนี้ไป ลอร์ดอานาลิเซียเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงคนหนึ่ง เดินทางไปยังดินแดนเวสปาโนลาที่แห่งนั้นเองเขาได้พบกับช่างตีดาบพเนจรผู้หนึ่ง โดยความที่คุยกันถูกคอจึงได้สาบานเป็นเพื่อนสนิทกัน ทั้งคู่ออกเดินทางไปยังดินแดนต่างๆ ลอร์ดอานาลิเซียต้องการเดินทางไปยังโลกใบนี้เพราะเขารักในการผจญภัย ส่วนช่างตีดาบพเนจรต้องการที่จะค้นหาวัตถุดิบต่างๆ เพื่อใช้มันในการสร้างอาวุธที่แข็งแกร่ง ทว่าลอร์ดอานาลิเซียเมื่อได้เดินทางไปยังที่ต่างๆ และได้เห็นความเป็นอิสระเสรีจากดินแดนอื่นๆ ก็พลันคิดถึงบ้านเกิดของเขา อิลิเซียแม้จะเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ แต่กลับถูกรวบอำนาจไว้โดยราชาเอเลฮาน กษัตริย์ของดินแดนที่ใช้ระบบแบบเผด็จการ ผู้คนต่างต้องทนทุกข์ยาก แต่กระนั้นเขาซึ่งไม่มีพลังอะไรเลยในการต่อสู้ ก็ทำได้เพียงเฝ้ามองเท่านั้น ช่างตีดาบพเนจรรู้สึกได้ถึงความวิตกกังวลของเพื่อนรัก ก็ได้ให้สัญญาว่าสักวันหนึ่ง หากท่านต้องสู้รบ ข้าจะต่อสู้เคียงข้างท่าน และจะตีสุดยอดอาวุธ และชุดเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดให้ด้วย เมื่อถึงตอนนั้นหากเจ้าชนะสงครามและขึ้นเป็นพระราชาองค์ใหม่ก็อย่าลืมข้าเสียล่ะ แม้จะเป็นเรื่องตลกเพราะช่างตีดาบคนนั้นเป็นเพียงช่างตีดาบพเนจร แต่สีหน้าจริงจังของเขาก็ทำให้เรื่องที่เล่าออกมาปลดปล่อยความเครียดภายในใจได้ วันหนึ่งขณะทั้งสองออกเดินทาง องค์กรสตาร์ตาวิต้าที่หมายจะแทรกแซงดินแดนอิลิเซีย มองเห็นว่าลอร์ดอานาลิเซียถือเป็นตัวเลือกที่ดีหากนำเข้าลัทธิสตาร์ตาวิต้าได้ ลอร์ดอานาลิเซียถูกเชื้อเชิญไปเข้าร่วมองค์กร ทว่าตัวลอร์ดอานาลิเซียนั้นก็เคยได้ยินชื่อเสียงขององค์กรสตาร์ตาวิต้าอยู่บ้าง ลอร์ดอานาลิเซียนั้นไม่ได้คิดจะเป็นคนอยู่ใต้อาณัติใคร จึงหวังที่จะใช้สตาร์ตาวิต้าเป็นเครื่องมือเท่านั้น ลอร์ดอานาลิเซียยื่นคำขาดว่าหากต้องการให้เขาเข้าร่วม เพื่อนรักของเขานายช่างพเนจรคนนี้ต้องเข้าร่วมด้วย ซึ่งสตาร์ตาวิต้าก็ตอบตกลง ทั้งสองฝึกฝนอยู่ในองค์กรสตาร์ตาวิต้า ลอร์ดอานาลิเซียแข็งแกร่งขึ้นจากการชี้นำของผู้นำองค์กร พลังเวทของเขาและฝีมือการต่อสู้เพิ่มสูงขึ้น ในขณะเดียวกันนายช่างพเนจรก็ได้ร่ำเรียนวิทยาการการตีอาวุธและชุดเกราะจากบันทึกโบราณหลายพันปี แม้ว่าอาจจะไม่เทียบเคียงของดั้งเดิมได้ทั้งหมด แต่มันก็เหนือกว่าอุปกรณ์อื่นๆที่มีอยู่ในโลกนี้ ปีศักราชที่ ห้าสิบ เป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้วที่ทั้งสองได้อยู่ในองค์กรสตาร์ตาวิต้า ทว่านายช่างพเนจรก็ไม่มีชื่อเป็นของตนเอง เพราะเขาเป็นคนไร้นาม ลอร์ดอานิเซียจึงตั้งชื่อให้เขาว่าวาเลรอน ซึ่งดัดแปลงมาจากคำว่าอวารอน ดาบเทพในตำนานของอิลิเซีย ข่าวการสู้รบในดินแดนอิลิเซียยิ่งหนักหนาขึ้น ผู้คนส่วนใหญ่เริ่มไม่พอใจกับระบบเผด็จการของกษัตริย์เอเลฮาน ลอร์ดอานาลิเซียเลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดของเขาเสียที ทั้งสองออกจากองค์กรสตาร์ตาวิต้าและเดินทางกลับมายังดินแดนอิลิเซีย ที่นั่นเองเขาได้รับการต้อนรับจากมิตรสหายและทั้งหมดพร้อมเป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้กับราชาเอเลฮาน ก่อนการสู้รบนายช่างวาเลรอนได้มอบชุดเกราะและอาวุธคู่กายของลอร์ดอานิเซียที่เขาสร้างไว้สมัยอยู่องค์กรสตาร์ตาวิต้าเพราะคำสัญญาที่เคยให้ไว้เขาเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งเพื่อนรักของเขาจะได้ใช้มัน สงครามเป็นไปอย่างยาวนานจนในที่สุดชัยชนะก็ตกเป็นของลอร์ดอานาลิเซียพร้อมกับขุนนางคนสนิททั้งสี่ได้แก่ตระกูลชาวเซนตระกูลฮาร์เบอร์ตระกูลบีเดลและตระกูลเวอร์เนียซึ่งเป็นแกนนำในการต่อสู้เพื่ออิสรภาพกษัตริย์เอเลฮานถูกสำเร็จโทษประหารชีวิตทั้งสี่ตระกูลใหญ่ได้เชิญลอร์ดอานาลิเซียขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งดินแดนอิลิเซียความสงบสุขเริ่มกลับมาที่ดินแดนนี้อีกครั้งหนึ่ง ทว่าไม่นานนักลัทธิสตาตาวิต้าได้เดินทางมายังดินแดนอิลิเซียและเรียกร้องคำมั่นสัญญาทว่ากษัตริย์อานาลิเซียไม่ยินยอมให้ดินแดนแห่งนี้ถูกปกครองโดยสตาตาวิต้าโดยเด็ดขาด นั่นจึงทำให้เกิดความแตกแยกและสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นโดยการแทรกแซงของสตาตาวิต้าอีกครั้ง สงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นทำให้ดินแดนอิลิเซียที่มีพื้นที่ใหญ่โตล่มสลายอย่างรวดเร็ว ในขณะที่กษัตริย์อานาลิเซียกำลังค้นหาวิธียุติสงครามครั้งนี้นายช่างเวเลรอนได้เดินทางไปยังลัทธิสตาตาวิต้าเพียงลำพัง นายช่างเวเลรอนขอร้องให้สตาตาวิต้าหยุดแทรกแซงเพื่อแลกกับการสร้างอาวุธและชุดในตำนานที่สตาตาวิต้าเคยต้องการแต่ยังไม่มีผู้ใดสามารถทำได้สำเร็จ สตาตาวิต้ารีบรับข้อเสนอทันทีและหยุดแทรกแซงสงครามภายในอิลิเซีย ในที่สุดนายช่างเวเลรอนก็สร้างชุดเกราะสตาตาวิต้าและอาวุธสตาตาวิต้าได้สำเร็จ ทว่าสิ่งนั้นกลับมีพลังมากเกินไปนั่นทำให้นายช่างเวเลรอนรู้สึกผิดอย่างมากที่สร้างมันขึ้นมา แม้สงครามกลางเมืองอิลิเซียได้จบลงทว่าปัจจุบันพื้นที่อันกว้างขวางกลับเหลือเพียงแต่ประเทศอิลเลียแต่กระนั้นแล้วมันก็ยังถูกเรียกขานว่าดินแดนแห่งเสรีภาพแห่งโอเปเชียเรื่อยมา